สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ANGTHONGEV SHOP ครับ วันนี้พามาลองรถแบรนด์น้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงตุลาคมต้นตุลาที่ผ่านมานะ วันนี้ที่ผมบันทึกเทปเนี่ย สี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกันเลยนะฮะสำหรับเจ้าแบรนด์นี้ SUNRA นะครับ SUNRA นะ S U N R A นะ SUNRA นะ อาจจะออกเสียงล่าเยอะเกินไปนิดนึงล่าล่าล่าเลยนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น FUTURE นะครับที่เปิดตัวมาในแบรนด์ของ SUNRA ด้วยกัน มาด้วยขุมพลังมอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์เป็น โอ อี เอ็ม ของแบรนด์เขาเองนะ ไม่ได้เอา มอเตอร์ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดที่เราคุ้นเคยกันหรือว่าอะไรนะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเขาเอง ขนาด สิบสอง นิ้วด้วยกัน ล้อหน้าล้อหลังมาพร้อมกับดิสเบรกแล้วก็ระบบเบรก ซี บี เอส ด้วยกันนะครับ ตามมาตรฐานแหละ เพราะว่าเป็นรถจดทะเบียนได้นะครับ ก็จะต้องมี Combined Brake System มาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่มเติมมาเนี่ยมี traction control มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยล้อฟรีเนี่ยนะไม่หมุนนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดู อันนี้ติดเกียร์ park อยู่เนาะผมปลด park ก่อน อ่าเห็นไหมครับขึ้น ready แล้วเนาะ <laughs> มองเห็นไหมเนี่ยหน้าจอไม่สู้แสงสักเท่าไหร่นิดนึงนะอ่านี่ผมให้ดูนะนี่หมุนล้อเห็นไหมฮะกึกกึกกึกเห็นไหมครับเพื่อนๆมองเห็นไหมนี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมมันจะหมุนไม่ได้นะครับ traction control มันจะทำงาน ไม่ให้มีการเกิดล้อฟรีเกิดขึ้นนะคันนี้มี traction control ซึ่งสามารถเปิดปิดได้ด้วย ความพิเศษของมันเนี่ยพอดีผมยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันนะ แต่เดี๋ยวผม insert ให้ดูตอนที่น้องเขานำเสนอเนาะมันมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับแอปพลิเคชันที่ใช้สามารถในการ control รถในการที่ทำให้มันเป็นกุญแจแทนรถได้ เปิดปิดได้ เปิดปิดสัญญาณกันขโมยตัวรถได้นะครับ เปิดปิด traction control ได้ กุญแจมาเป็น keyless แบบนี้เลยนะครับมาเป็น keyless เนาะก็เป็นสวิตช์แบบนี้ในหลาย ๆ รุ่นละนะครับลักษณะรูปทรงก็จะมาเป็น modern classic แหละนะครับตามสไตล์ของเขาแต่สีสันนี่บอกเลยว่าเจ้า FUTURE นี่ยัดสีมานี่แบบสีหวาน สีหวานมาก ในหลาย ๆ ตัวของเขานะ ผมเห็นมีสีเขียวสีแดงสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ insert ภาพให้ดูอีกทีแล้วกัน ประมาณนั้นนะฮะสำหรับเจ้าตัวสีของเจ้าตัว FUTURE หลักๆประมาณนี้ controller แบตเตอรี่นะครับนี่แบตเตอรี่เป็นลิเธียม จริงๆ พอมันเป็นลิเธียมอ่าที่มันเป็นฟอสเฟตอ่ะมันมีน้ำหนักเยอะแต่จริงๆอ่ะของเขาอ่ะสามารถที่จะยกแล้วแบบ swap ขึ้นมาได้เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันสามารถยกและ swap ไปได้แต่มันมีน้ำหนักเหมือนที่เคยถามผมในรถรุ่นอื่นๆแหละว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้ไหม SUNRA FUTURE Full แอล อี ดี นะครับ รอบคันเลยไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ charger ให้มาเป็น สิบ แอมป์นะชาร์จเต็มภายใน สองจุดห้า ชั่วโมงได้นะครับ ประมาณนี้เบรกเกอร์ให้มา หกสิบสาม แอมป์นะครับ กล่อง controller จูนไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีเรื่องของตัว traction control ตัวการควบคุมเกี่ยวกับตัวบลูทูธผ่านแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นใครซื้อไปความเร็วสูงสุดที่ทำได้ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับเจ้าตัว SUNRA FUTURE คันนี้เอาละเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มีผมเขารู้สึกว่าแม่งโคตรโอเคเลย คือสัมผัสแรกที่ได้ลองขี่สั้นๆ ก่อนที่จะมายืนหยุดถ่ายคลิปตรงนี้นะโหโช้คหน้าโช้คหลังรับแรงกระแทกได้ดี การขี่เบาะที่มันเสริมหนาขึ้นขนาดนี้ทำให้ขับนานๆแล้วมันไม่เมื่อย มันนุ่มนวลในการเข้าโค้งต่างๆ แล้วมีแรงลมที่มันปะทะมาเนี่ยด้วยความที่ปีกหน้าหรือว่าบังลมหน้าของเขาเนี่ยมันไม่ได้หนามาก มันเลยไม่ได้ต้านลมอะไรมาก ก็ถือว่าเป็น modern ที่ร่วมๆสมัยแหละเหมือนคล้ายๆตัวมอเตอร์ไซค์น้ำมันที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตเอ่ยชื่อแบรนด์นะอย่างพวกอะไรอะ Grand Filano หรือ Giorno ใช่ไหมใช่ไหมชื่อแบรนด์เขาชื่อยี่ห้อเขาอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ ทรงมันประมาณนั้นเลยพอทรงมันประมาณนั้นนะผมว่าเฮ้ยมันมันออกแนวเอ่อคลาสสิก modern นะครับมันเลยเฮ้ย ใช้ได้นะ หน้าตาแล้วมาสีสันแบบนี้ให้ล้อทองมาแบบนี้นะครับเบรกหน้าสีแดงมาแบบนี้อาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็แล้วแต่แต่สมรรถนะที่พร้อมจบให้กับเพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยโอเครถนี้จดทะเบียนได้นะพรบทะเบียนเรียบร้อยสำหรับเจ้ารถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยที่สำคัญนะแบรนด์คนไทยเหมือนกันเออไม่ไม่ใช่แบรนด์คนไทยแบรนด์คนจีนแต่บริษัทไทยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรถน้ำมันเนี่ยมีประสบการณ์กว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับมาจับมือนะครับกับแบรนด์จีนแบรนด์นี้ซึ่งถือว่าเป็น top ของทางเมืองจีนเลยในการที่ผลิตรถไฟฟ้าเพราะทำมาหลายปีนะเพราะฉะนั้นน่าสนใจไหมสำหรับแบรนด์นี้เดี๋ยวมาลองขับกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับเจ้าตัว SUNRA FUTURE กันนะฮะ สองพันห้าร้อย วัตต์แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่เป็นฟอสเฟตเนาะขนาด ยี่สิบหก แอมป์ด้วยกันนะครับมาลองดูโหมดการขับขี่ สาม โหมดนะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือ Eco Standard แล้วก็ Power นะครับแล้วก็มีโหมดถอยหลังมาให้นี่นะมี keyless กุญแจสามารถเปิดปิดได้จากตัวอะไรนะแอปพลิเคชันบนมือถือผ่านเครือข่ายบลูทูธนะเกียร์เอ้ยไม่ใช่เกียร์ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบดันไปแล้วก็กดยกเลิกเหมือนตัวมอเตอร์ไซค์เลยนะครับมีไฟสูงไฟต่ำมาให้นะครับ มีแตรมาให้เนาะมีอะไรอย่างตัวนี้นะครับอ่า โอเค เนาะเดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวนะอ๋อนี่ปลดอ๋อปลด park โอเคปลด park ตรงนี้จะเป็นปลด park นะปลด park แล้วก็เปลี่ยนโหมดการขับขี่อ่ะไปลองดู เดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่โหมดสาม โหมดหนึ่งสิปะโถอ่ะโอ้โหโหมดหนึ่งมา ก็ถือว่ารถทะยานออกมาได้ค่อนข้างดีไม่ไม่ไม่ใช่ว่าค่อนข้างดี ค่อนข้างนิ่มนวลแบบผู้ดีผู้ดีเออนิ่มนวลผู้ดีคืออาจจะเป็นเพราะเบาะด้วยนะเบาะค่อนข้างทำมาให้นั่งสบายผมไม่รู้กล้องมันไม่เห็นช่วงขานะช่วงขาหัวเข่าผมเนี่ยค่อนข้างจะเทลงด้วยแสดงว่าถ้าคนตัวสูงกว่าผมหรือว่าขายาวกว่าผมสักนิดนึงเนี่ยค่อนข้างจะนั่งสบายเพราะเข่ามันจะไม่ไม่ไม่งอแบบนี้นะไม่งอตั้งขึ้นแบบนี้ผมว่าน่าจะแบบว่าอยู่ในระดับที่พอดีพอดีเขาอาจจะทำมาให้ที่ความสูงสักคน ร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะกำลังดีของผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าหนักหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรเอ้ยหนึ่งร้อยสามกิโลกรัมหนักขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกที่ทำคลิปนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ารถคันนี้แบกน้ำหนักอยู่สมควรผมเปิดโหมดไมล์ละสำหรับโหมดหนึ่งนะโหมดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ Verify แหละว่าหนึ่งการชาร์จของเขาอาจจะได้อยู่ที่ประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรซึ่งหน้าไมล์อยู่ที่สี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห handling ต่างๆผมรู้สึกได้ว่ารถมันมันผู้ดีอ่ะมันนิ่มนวลมากโช้คหน้าโช้คหลังทำงานดีมากเลยเออไม่ไม่มีกระแทกอะไรให้รู้สึกกระแทกเลยนะซับแรงกระแทกเอาอยู่เลยดูสิดูสิเห็นไหมเออเฮ้ยดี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 แหมราคาก็ไม่ได้ว่ารุนแรงอะไรมากมายนะแต่ผมว่าเขาเก็บการบ้านอะไรหลายๆอย่างด้วยความที่เขามาทีหลังล่ะพอมาทีหลังก็เลยเฮ้ยเก็บตกหลายๆอย่างที่คนมีปัญหากันผมลองเปิดโหมดสองกระแทกขึ้นมานะโดยที่มือไม่ได้ละจากการเปิดคันเร่งโอ้โหมันมีอัตราการดึงอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ดึงจนแบบว่าหน้าขมำนะก็ยังอยู่ในในแนวของผู้ดีผู้ดีอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้เนาะเออ ส่วนเบรกก็เดี๋ยวนะเขาเปิด high brake มานี่ไงเปิด high brake มาด้วยนะครับแต่ว่า high brake เนี่ยเท่าที่ผมได้นั่งคุยกันเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะว่าลดรอบก่อนไม่ได้ว่าไปตัดการทำงานของมอเตอร์ซะจนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเบรกแล้วหัวทิ่มเขาว่าอย่างนั้นนะครับว่าอย่างนั้นนะครับใช้วิธีตัดลดรอบลดรอบของตัวมอเตอร์นะครับโหมดสองโหมด max แล้วนะครับห้าสิบห้าผมว่าหน้าจอมีปัญหาแล้วแหละออกแดดนี่มีปัญหาเลยมองไม่เห็นอะไรเลย ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่มีอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอื่นๆมองไม่เห็นละนะครับหน้าจอเป็นแบบดำมืดไปเลยกลางคืนอาจจะมองเห็นชัดก็ได้แต่กลางวันมองไม่เห็นเลยนะครับอ๋อเมื่อกี้ผมเปิดไฟสูงอ๋อเปิดไฟต่ำลงมาพอได้อยู่อ๋อแบตเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้วิ่งมา ห้าจุดแปด กิโลเมตรความเร็วหน้าไมล์อยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะโหมดสุดท้ายโหมดสาม โหมดสามก็รู้สึกดึงขึ้นมาอีกนิดนึง พอถอนคันเร่งรู้สึกว่ามันเหมือนมี regen หรือเปล่านะครับมี regen ที่ช่วยเบรกลงไปได้หน่อยนะแต่เนี่ยเนี่ยโหมดสามผมกำลังจะเร่งแซงนะที่ความเร็วหกสิบกว่าๆเร่งแซงขึ้นมาเจ็ดสิบก็แอบเสียวเหมือนกันแต่รถมันไปเรื่อยๆนะทะยานไปเรื่อยๆนิ่งๆเลยรถมีความแน่นมากเดี๋ยวผมขอลองดูข้างหน้าหน่อย อ่า อ๋อไม่ค่อยกล้าปล่อยนะเพิ่งขับกันครั้งแรกนี่ปล่อยมือได้ก็แสดงว่าเฮ้ยลูกปืนคอเขามาค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนี่ถ้ามี cruise control นี่ก็ปล่อย cruise control ขับไปได้เลยสบายๆนะครับแหมขอหลบหน่อย <laughs> ผมเอียงเอวแล้วนะมันไม่มา <laughs> อ่ะโอเคนะครับและนี่ก็มาลองโหมดสามเต็มเต็ม max เมื่อกี้น่าจะได้ความเร็วไปแล้วว่ามาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ top speed รถคันนี้เขาแจ้งไว้ประมาณเจ็ดสิบห้าเอ้ยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เป็นตัว peak นะหน้าไมล์น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าตรงกับ จี พี เอส ไหมวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างจะโล่ง นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคะแนนรถคันนี้ผมให้ค่อนข้างดีเลยนะฮะในกลุ่มของนิ่มนวลอ่ะขับสบายคือถ้าเบาะมามาแบบนี้นะครับนั่งผมน้ำหนักหนึ่งร้อยสามกิโลนะแล้วผมนั่งลงบนเบาะรถเนี่ยถือว่ายุบลงไปเยอะนะพอดีไม่มีกล้องข้างกล้องหลังก็พอดีเมื่อกี้นี้คาดเอวไม่ได้นะอ้วนขึ้น มันก็เลยไม่เห็นมุมกว้างของรถนะเพราะฉะนั้นเฮ้ยตัวเนี้ยนั่งลงไปแล้วมันกระชับอ่ะมันกระชับมันทำให้นั่งสบายอ่ะพอนั่งสบายปุ๊บ handling ในการขับขี่ต่างๆเอ่อพอทำงานร่วมกับโช้คความเร็วเท่านี้เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมัน control รถได้สบายๆอ่ะนี่ขนาดแรงต้านลมค่อนข้างจะเยอะนะดูกิ่งไม้ดิลมพัดแบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ก็คือเฮ้ยขี่ได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวหรือว่าลมกระแทกจนรถมันมันวูบหรือว่ามันเซอันนี้สำคัญนะหาลูกปืนคอให้มาดีนะแน่นมาเลยจนสามารถแบบปล่อยมือได้เดี๋ยวดูก่อนนะลมแรงว่านี่เห็นไหมเห็นไหมปล่อยที่ความเร็วหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังแบบเฮ้ยขับได้ถ้ามี cruise control นี่ปล่อยยาวๆไปได้เลยนะครับเออ อ่ะเป็นไงราคาประมาณเท่านี้ได้ส่วนลดรัฐบาล หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทด้วยเอ่อราคาเน็ตแล้วถ้าผมจำราคาผิดประมาณ ห้าหมื่นสามพัน จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ของกรุงศรีได้อยู่นะตอนนี้ได้แบรนด์เดียวอีกค่ายหนึ่งยังไม่ได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ดีนะ handling การ control รถอะไรต่างๆผมว่ารถมันค่อนข้างสมรรถนะใช้ได้เลยน้ำหนักตัวรถอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมถามว่าหนักมากไหมก็ถือว่าอยู่ใน weight กลางๆอยู่ใน weight ที่ ใกล้เคียงกับหลายๆค่ายล่ะนะครับก็ไม่หนักมากนะครับด้วยตัวแบตเตอรี่ที่มันมีน้ำหนักแบตเตอรี่มัน swap ได้นะคือดึงออกไปชาร์จได้แต่อย่างที่ผมบอกอะแบตเตอรี่ลิเธียมเอ่อที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตมันน้ำหนักมันเยอะ เราจะยกเนี่ยอาจจะต้องหาเก้าอี้มายืนแล้วก็ดึงขึ้นแล้วอาจจะต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่น่าจะไหวนี่ขนาดแค่ยี่สิบหกแอมป์นะเออโอเคมีเรื่องติแล้วแบตเตอรี่อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ทีนี้ ถ้ามาเทียบหลักกิโลกันเขาบอกว่ายี่สิบหกแอมป์ที่เขาให้มาเนี่ยถ้าวิ่งโหมดหนึ่งเนี่ยได้ถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราบอกเราวิ่งมากกว่านั้นเนี่ยผมวิ่งเจ็ดสิบล่ะจับหารสองก่อนเลยนะอาจจะอยู่ที่สักสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อการชาร์จมันเพียงพอต่อการใช้งานไหมล่ะอ่ามันอาจจะรู้สึกน้อยไปไหม ถ้าเทียบกับคู่แข่งอะไรประมาณนั้น ก็ต้องมาดูกันอีกทีในลักษณะการใช้งานจริง แต่เอาเป็นว่าหน้าตามันที่มาในลักษณะของ คลาสสิก modern แบบนี้ สีมาจี๊ดจ๊าดแบบนี้ ผมว่าน่าจะโดนใจวัยรุ่นหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าถ้าเราเทียบกับตลาดที่เป็นกลุ่มของเครื่องยนต์สันดาปเอง เราก็จะเห็นในลักษณะหน้าตาคล้าย ๆ อย่างเงี้ย ออกมาในลักษณะสีสันแบบนี้ก็มีน้องๆ มีเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจกับมันค่อนข้างเยอะเลย ทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่า SUNRA เนี่ยตัว FUTURE จะทำตลาดในกลุ่มคนใช้งานรถไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหน กันแต่เอาส่วนตัวเนี่ยคือชอบแหละนะครับการใช้งานการ service ต่างๆ แผนการตลาดต่างๆ ที่ทาง SUNRA มีมาให้เนี่ยผมว่าน่าสนใจ ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่เขาทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์น้ำมันมาเนี่ยพวกรถบิ๊กไบค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยาวนาน ยี่สิบ กว่าปีนะครับแล้วพอมาเพิ่มแตกลายการผลิตออกมาเป็นตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ผมว่าเขาก็ต้องให้ความสำคัญไม่น้อยหน้ากัน แล้วมันมีประสบการณ์ในการทำเกี่ยวกับ dealer แบบนี้แล้วเนี่ยการตอบสนองการเป็นศูนย์ให้บริการกับเพื่อนๆที่ซื้อไปใช้งานแล้วเฮ้ยมีศูนย์ดูแลมีศูนย์รับรองในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกับแบรนด์แบรนด์นี้ที่เหลือต้องเอาไปตัดสินใจดูกับราคาค่าตัวเท่านี้มอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์แบตเตอรี่ให้มา ยี่สิบหก แอมป์เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับกล่องเป็นแบบจูนไม่ได้นะ เพราะว่ากล่องเขาเป็น controller ของเขาเองที่เชื่อมโยงกับตัวคำสั่งแอปพลิเคชันบนบลูทูธด้วย แล้วก็ traction control ด้วยตรงนี้ที่มีมาให้โอเคไหมนะครับชอบหรือไม่ชอบนะครับ traction control อาจจะดีในเรื่องของการลื่นไถลเรื่องของการลงเนินอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ล้อมันไม่ฟรีอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับก็อะไรเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่มี เอ บี เอส ให้อ่ะถ้าอนาคตมี เอ บี เอส นะแต่ เอ บี เอส ที่เราเคยเห็นเนี้ยอย่างแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี้ยราคารถเขาก็หนีขึ้นไปเกือบคันละแสนกว่าบาท แต่นี่ลดราคาเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ให้ Traction Control มาด้วยนะครับให้แอปพลิเคชันบนมือถือมาด้วยให้บลูทูธมาแบบนี้เฮ้ยโอเคไหมอ่าการขับขี่ของเราเนี่ยดูดิแล้วลงเนินลงอะไรต่างๆ มันนุ่มนวลนะ มันไม่รู้สึกแบบเฮ้ยมีอะไรดังพลาสติกเป็น เอ บี เอส ทั้งหมดเลยแข็งปากมาเลยนะ สีสันสวยงามแบบนี้อ่ะผมไม่รู้ว่าครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วน แต่คิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ตัดสินใจกับนะ SUNRA นะครับตัว FUTURE ตัวนี้อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะคลิปจะน้อยไปหน่อยแต่ก็พยายามสร้างมาแล้วกันนะครับ ANGTHONGEV Shop ครับ